อย่าเอาซ้ำกันดิ
เออ
เมื่อกี้เนี่ยหอบฝันมาลังหันกับหยัง เกิดทางไหนอ้าวคุณคนต่อไปอีกสองเพลง
ห้ามซ้ำ
เอิ้นฮักซ้ำค่ะ
เกินฮักซ้ำ
เออหักซ้ำแล้วจ้า
เอาอีกเพลงนึงพ่ออีกเพลงนึง
มันที่ไหลออกจากตาหรอกเพียงนึงมันที่ไหลออกจากตา
เอาคืนดูคืน
อีหยัง
เอาขอได้หายเอามันถึงนี่น้ำออกก่อน
อืมอ่ะได้จังคนแล้ว
สาวช้ำน้อยคอยรักกับ
อ่า
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้ได้
รัตนพรวอนแพงได้
อ๋อได้ได้
เอาคำถามต่อไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปเล่นที่ไหนในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ คลองเจ็ดคลองห้า
ของเจ็ดมันมองไหน
คลองไหน ตรงไหนของคลองเจ็ด
อ๋อตลาด
ตลาดอาม่า ถูกไหม
ตลาดอาม่าถูกต้องครับ
พูดไปเล่นห้องเจ็ดบอกมืออื่น
ตลาดอาม่าพัน
แต่พูดเสลยกับหัว
พัน
ท่าน
ก็หูเลย
สุข
นี้ท่านนี้
เออ
นึกตอบว่าอะไรก่อนคนนึงตอบว่าอะไรก่อน
ถ้าผู้ชายครับ ถ้าผู้ชาย
บอกก่อนได้ไหม
ตลาดกามา
ได้ยินว่าคนบอกก่อนคนบอก
อาม่าพันสุข
โอเค
เหลือกี่ตัว
ก่อน
อ่ะท่านนี้ก็ตอบเดี๋ยวให้ท่านนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง
ให้พี่เขาเลยลูก
อ่ะเหลืออีกสองตัว
เหลืออีกสองตัว
แล้วพี่หมอนจิตตั้งคำถามเองหมด
อ้าวเฮ้ย
เออ
ใครชื่อว่า
โอ้เศร้าเนี่ย เพิ่นอยากได้เสียเขาเราว่าเอาซื่อๆนี่แหม
พูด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  หันหน้าไปทั้งพุ่น
เอา
ผู้ใดซื้อเวอร์
เอามีหรือคนซื้อเวอร์
คำถาม คำถามนี้ยากมากนะคะเพราะแม่แม่ เอฟ ซี ต้องเป็นเอฟ
อ่า
ซี ที่แบบว่าเป็นตัวจริงเท่านั้นถึงจะตอบได้
อ่า
อ่า
ยากใช่ไหม
มา
แต่ว่าขอกติกานิดนึง
กติกานิดนึง
ผู้ใดยกมือก่อนผู้นั้นได้ตอบ
หรือผู้ใดสิเบิงมาดิ
เออ อ้าวมาแล้ว
แต่แต่ว่า
ดูนะคะ
พูดแต่ว่าคำถามตัวนี้ยากมาก
ยากยากแห้ง
เอา
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ย
ถ้าถ้าไม่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกเนี่ย
ได้ มึงนะ
เออ
อ่
เมื่อเอา
จะ
า
เสีย
ไม่รู้เลย
จะไม่รู้เลย
อ่ะเตรียมตัวนะคะจับหูจับหู
ยกเลิกเสีย เอาเรื่องเรื่องสอง
ต้องไปต้องจับหู
จับติ่งหูเอามือจับติ่งหู
จับ
เอา
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีชื่อจริงว่าอะไรคะ
เอาชื่อจริงนะ
คุณแม่คุณแม่
ฟ้า
คุณ
เสื้อสีฟ้า
เฝ้า ลาหูเด้ลาตอบมา
เอาเจ้าของแม่น่ะเนาะ
มันยกบูธอร่อยดีให้เลยถ้าตอบถูก
รัตนาหอมผวนครับ
แม่นว่าลูกอีหลานซื้อว่ารัตนาพรหอมหวนบ่
เอาคือวางสั่น
แม่นจ้ามามอบให้พ่อหน่อยเลยขอบคุณค่ะ
อันนี้ชื่อจริงอันนี้ชื่อจริง
หนูก็ชื่อรัตนาพรเหมือนกันนะคะ
รัตนาพรหอมหวนนี่คือใกล้ชิดจริงๆ
แต่ไม่ใช่รัตนาพรหอมผวนหนูนะ
เอาผู้นางอยู่หันว่าอยากได้บ่เสื้อนั่นน่ะ
รู้รู้อะไร
หนูรัตนาพร
เฮ็ดจังไหนสิได้บาทเนี่ย
เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
เอาผู้นางนั่นเนี่ยเอาผู้นางอยู่หันเอาเอาผู้นางอยู่หันบาทนี่ผู้ยืนเบิดละ
ตัวสุดท้าย
เอาไหนใครมีแบงค์พัน
ห่วย
มี เขาเอ่ยว่าขายตัวนั้นนะพ่อ
ใครมีแบงค์พันลงท้ายด้วยเลขสอง
หือ
เอาแบงค์พันมา
แบงค์พัน
เอาแบงค์พันมาแล้วมาเอาเสื้อ แล้วแบงค์พันคืนไหม
ลงท้ายด้วยเลขสองนะจ๊ะแบงค์พันลงท้ายด้วยเลขสองมารับเสื้อเศรษฐีอร่อยดี
แบงค์พันจะเอาเอง
ไหน มีเวลา
อ่ามีไว้
แบงค์พัน
มีครับมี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 
ลงท้ายด้วยโอ้โห
นี่
ให้หมดนี่เลยหมดเนี่ย
โอ้
เชิญนั่งค่ะ
มีไหมมีเลขสองไหม
บ่มีเลขจีด
เอามาอะไรแต่
อะไรเกิด
เอาเท่าไหร่
มันหลายใบดิมันต้องมีละสักใบ
ได้
เป็นอย่างเบื่อมึงขึ้นหน้าดำมึงสั่น
บ่แมน
ขันเห็นกันแหละหน้าดำนะมึงเนี่ยเนาะ
เลขแปด
เออ
เลขห้า
เออ
ไม่มี
เลขสอง
มันไม่มี
เออ
เออนั่นไง
ขอบคุณค่ะเอาเงินมาเอาเสื้อไป
ได้แล้ว
โอเ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค
เงินอยู่นี่นะคะ
มาก
เออ
ขอบคุณค่
นี่
ได้ในที่สุดเว้ย
ะ
นี่คือของแจกจากกะทิตาอร่อยดี
อ่า
ใช่ค่ะกับ
ครับผม
ปีนี้นะคะกับขอฝากไว้ค่ะกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านส่งกันหรือยังคะ
อืม ขอบคุณมากเลย นั่นไง
อย่าลืมนะคะแจกทุกปีแจกตั้งแต่ปีนี้จนถึงกันยายนปีหน้าเลย
แจกทุก
โอ้โห
นะคะก็ใช้กะทิอร่อยดีนะคะตัดสลากด้านหน้าภาษาไทย
อ่า
ใช่
ค่ะส่งมาที่ตู้ปนแปดเก้าปนบางเสาธงนะคะรางวัลแรกเราแจกกันวันที่สองธันวาคมนี้
สองธันวาคมรางวัลแรก
ใช่รางวัลแรกแล้วเราก็จะแจกกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะฝากพี่ฝากน้องและก็ฝากคุณส้มที่อยู่ทางบ้านนะคะใช้กะทิอร่อยดีรวยเป็นเศรษฐีไปด้วยกันและที่สำคัญมาม่วนจอยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ โอ้นี่ครับผมแจกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
อ่า ครับ ขอบคุณจาก พิธีกรคนสวยจาก อ่ากะทิสดอร่อยดีครับ
จาก กะทิตราอร่อยดี
ฟังเพลงดีมันก็มีของหวานมาแจกนี่
อ่า
นี่อย่างมาแจก
เปิดไปของหวาน
ย่างย่างไปเอาโลด
เฮ้ยเพิ่นของหวานเพิ่นมันธรรมดานี่
เอามาอีพ่อ
ของหวาน
เมื่อนี้สนามดีดี
สนามดี
สนามกว้างที่จอดรถก็โอ้โหสุดยอดเลยนี่
แล้วก็วันนี้จอดรถ
จาก
จอดรถจอดฟรี
ทีมงานก้าวพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญเนี่ย
อ่า ทีมงานก้าวพยัคฆ์
ครับ
พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญครับแจก
วันนี้ขอบคุณที่พักด้วยนะครับป้าป๋าให้
เออ
เนี่ย
ที่พักให้ที่พักอย่างหรูหราเลย
เอามึงขึ้นได้ไปพัก
สุดยอดมาก
เอาเราให้ไปพักอยู่ดี
กูขึ้นได้นอนทึ่งรถจ้ะ
เอาเจ้าของที่รถนอนเนาะ
เนี่ย
เออ
ป้าป๋าว่าอย่าเลอะพระท่าน
อ่า
ไปพักเลยเด็กหาเครื่องก็บอกเขาอาบน้
เออจ่ายตังค์เองบัดเนี่ย
อ่า
ำย่านเล็กน้อยพอเล่าเปิดไว้ให้
ดี
คอยนอนอยู่ดีๆกำลังเหี่ยวใส่บอล
เอา
เล็กน้อยเล็กน้อยไปอาบน้ำพอดี
ไหนล่ะ ผู้ใดเหี่ยวใส่บอล
คอย
เอาอีกว่าคือวางท่านบอกให้ฟังดู
ฝัน
เนี่ย
ฝันว่าเจ้าของจะเล่นน้ำที่ชลบุรีมาขึ้นนี่
เออ
แต่ยายแหลมเราฝันแล้วยังบ่ปาก
ฝันว่าไง
ฝันมาแล้วหนาคือเลี้ยงแล้วบ่ปาก
ไอ้แหลมมันนี่ให้ถามให้ถามเรื่องก่อนมาขึ้น
ไม่ยังเซียว
คือคือว่าไม่ยังละเพี้ยน
โอ้ยอ่อนแลบลิ้นแล้ววันนี้
คือว่าได้ย้อนไอ้คนข้างแท้มาขึ้นนี่ คือว่าได้ใบละพันพุ่น
โอ้ย
ธรรมดาละ
สิบปีบริษัทแล้วก็มีเท่านั้นละมีเท่านั้นละมีเท่านั้นละ
โอ้
คือย่ำไหลเทือแท้
เอา
เอาพอแหลมประกาศแบบเสียงพ่อใหญ่แหลมม้วนๆเอินพี่เอินน้องเขามาทั้งในเนี่ยเอา
อ่าเอา
ประกาศแบบเสียงเพลงเนี่ย
ประกาศ
ประกาศแบบให้มันเป็นเพลงแต่งให้มันเป็นเพลงสวยๆหรูๆเอินพี่น้องเขามาในข้างในนี่
โอ้เอาเป็นเพลง
ไว้อาจารย์แหลมทองเนาะบ่ได้จังไหน
อ่ะ
อ่ะ
หัวแหลมเนาะ
พี่น้องข้างนอก แหลมขอบอกให้เข้ามา
เออ
เออ
อย่าได้มัวชักช้า
โอ้ได้เว้ย
จงเข้ามา
ไปได้เลย
ดูอุ๋งอิง
ปัจจิมามันนี่แหละขอบคุณค่ะ
ไปแล้วบ่
อยากอยากอยาก
คิดพอไป
เออแจ้งเท่านั้นล่ะ
ว่า เอาย่อเยอะ
เอาแค่เท่านี้
มันบ่มัน มันมีกระดาษเขียนละ
อ๋อย่อเย้ยกัน
เอาเอาสิเอานี่ก่อนหน่อยแหลกกันได้เอาแหลกเอิญ
อันนี้ก่อนหน่อย
แหล่
พี่น้อง
แล
ด้วย
นี่ก่อนหน่อยแลเอิญพี่เอิญน้อง
แหล่ดูยาย
โอ้ยเนาะ
อันนั้นมัน
บัด
ประมาทข้อตัวนั้น
ใครออกก่อนได้บอกเข้ามา
บัดบัดนี้พอเอาเด้อฟังเบื่อแล้วบัดนี้
วันนี้ว่าเอา
บ่เอา
เอาบัดนู้นไกล
อ่า
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
พนา
เอ้ยยายว่าจังไหนผมไปว่าบัดนี้
เขาไปว่าบัดนี้เขาว่าบัดนู่น
อ่า ปานน
บัด
ปาน
ๆบัดนู้น
โน่นเตี๋ย
นอ่า
แม่มันจะไปยังไงเอา
ถ้าว่าแบบคารา
โอ้ย
พระแบบแหละ
เอาเอาอันทันสมัยก็จังน้อย
วิ เขาว่าจะได้เกาลงฟังเลยเนี่ย
เอาบัดโน่นวันที่
เออ
เอาสิเพียง
อ่าน
บัตรลนีสิเพียง
ว้า
บัตรโน
อ่า
น
ไกลแท้
ว่าอย่าลักเงินใหญ่
ผมมีเงินสักบาทอยู่นี่
บัตรนี่
เนี่ย
โอ้ยมันเคยไปลงนี่เนาะ
อดเอา
บัตรไหนบัตรไหน
พวกเราเนาะ
อดเอา
บัตรโน
เออ
น ว่ามาเด้อกันได้ยินเสียงเอิญ
อ่า
ยายนี่ก่อนน้อยเพชรบ้านแพงมาหอดแล้วเอิ้นพ่อแม่มาเบิ่งเอาทั้งอุ๋งอิงกันเข้ามาแล้วละเด้อข้าวนี
อ่า โอ้
้
ย
ไง
เครื่องแหลกเครื่องตด
บ่ได้จดดากเอี่ยมซื่อๆเอาจังว่าสาธุเด้อคุณพ่อแม่ขันพี่น้องที่เข้ามาแล้ว
เออเออเอาเอา
ซื้อบัตรเมิดไปหลายหมื่นหลายแสนจักร้อยกว่าบ่
สองร้อย
เอาจังว่าสองร้อยแล้วให้ไหลขึ้นเป็นสองร้อยล้านเด้
สาธุ
อ จังว่าสาธุเด้อผู้บ่ทันเข้ามาขันอยากได้สองร้อยล้านก็มาแม่อย่าอยู่ดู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 
ว่าแวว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 
ท่านผู้ใดอยากได้สี่ร้อยล้านก็เข้ามาแล้วก็ออกไปซื้อเข้ามาไหม
โอ้
อ้าว
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาคือเศร้าเอา
สิว่า
ปุ้งไม่กันได้เงินเอาลืมมันก่อน
อ่ะ
อ๋อ
อ้าว
อ่ะทั้งหมดเอา
อ่า
โอ้ผลสุคนมาสั่ง
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ยเพิ่นเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยสี่สิบบาทอนุญาตให้คอยแหลมทอง
เนี่ย
ขอบคุณครับ
หน่อยสิส่ง
โอ้ยอย่าว่าเหลี่ยมทองหน่อยเท่าไหร่
โอ้
รักถ้าลูกได้ลื่น
แต่ว่าแหลมต้องหน่อยตอนเท่าพันนี่
เออ
แหลมทองเท่าเอาพี่แมน
สาธุเด้อผู้ใดเพิ่นมา
อืม
ทำบุญมาซื้อบัตรเข้ามาให้มีแต่ความสุขอันตราย
เนี่ย
เออ
ไปถูกจะสมีมาตองความเจ็บจะได้ความไข่จะมีกินจะบกตกจะเบิดให้หัวแจ้งตาใสให้ไปไว้มาไว้อย่าให้ไผแสงได้เด้อ
ติงลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติงกะลิง
อาติติง
ติงสังกันเออ
ลิงติง
อันอันอัน
อาจารย์
บ่กล้าว่าดอก
อ่า
อกอกหักเพราะรักเมียเหรออาจารย์มิกมิกเสียงสักเพลงครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองปล่อยเสียงเต็มเต็มที่ให้
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสำหรับผู้เอาอัน มาให้ผู้ละสี่สิบบาทนะครับ
เอายัง ครับผม
ผมสัญญาว่าผมจะเก็บไว้ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ
เอาไปยังจะเก็บไว้พอได้เดี๋ยวนี้เอาคิดว่าจะไปไว้ใส่เอา
เออ มันเห็นร้านกระแตวแล้วมันไม่ได้มันต้องกินนะร้านกระแตวเออ่
นี ก็ยีบอก
อะไร
อยากให้มันเหลือมันบ่
เออ
เอาไปฝากไว้กับแม่
เนี่ยไหน
แม่ค้า
อ่า ถูกต้องเลย
โอ้
เออ
บ่ยากได้บ่ยากไอ้หมด
เป็นจะไหนโอ้ว่าเอิญพันเซียวแท้หมอดหมอดพันเซียวแท้
เก็บไว้เก็บไว้
เนี่ยพี่น้องไห้มากนี่
อยากให้พยายาม
ก็สิไป
เออเออ
สุขภาพเบอร์บ่ค่อยดีเป็นนี่
เป็นยังไง
เออเออ
สิได้ไปหาหมอ
โอ้
อ๋อหมออยู่โรงพยาบาลน่ะ
หมอนั่นอยู่มสาม หมออยู่มสาม
โอ้ว่ากับปกติอยู่แล้วว่าแม่นดิ
แม่
ครับเดี๋ยวมิกเสียง
ขอขออนุญาตมีเสียงนะอาจารย์พร้อมแล้วมาเลย
เต็มเต็ม มิกเสียงเต็มสักเพลงครับ
ครับเออ จะมาสร้างสมุนน้ำว่าอาบ
มองหน้าต่างข้างฟ้า
โอ้ ย อุ้ย จะว่ามันว่าอย่างดอก
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับรีบเร่งเร็วไวเลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับ
เออ
เออยายหมอดยายหมอด
อะไร
เอาเฮ็ดเฮ็ดเป็นเสียงยายเหรอเอิ้นคนเลยฟังเนี่ยคอยอยาก
เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกเด้อรีบเร่งเร็วไว้แล้วชื่อบัตรชื่อตั๋วเข้ามา
เอาเสียงนิดหน่อยเสียงนิดหน่อย
เอาเสียงเล็กน้อยหน่อย
บ้านนักชื่อบัตรชื่อตั๋วคำไม่เลย
มันบ่เถ่าแม่ยายหมอดเอาเถ่าก็ดี
ว่าหันแย่หมอด ให้นิกรแหล่เอิญ ให้นิกรแหล่เอิญคนเขามา
เออ
อ่า
เจ้าลองลองว่าเป็นเพลงโคราชเอิญคนเขามาได้บ่
เออ
เพลงโคราช
แต่แล้วมีเสียงมัน
อ๋ออาจารย์พร้อมแล้วอาจารย์พร้อมแล้ว
เออให้เรามีก่อน
โอ้ย โอ้ย
ไม่อย่างอีก
ยังคือหัวอยู่ดูแต่ด้วยเนี่ย
อยากเนี่ยย่าง
โอ้ยมันไก่ย่างกินแล้ว
อ่ะเลยครับอาจารย์ครับ
ผู้ใดทั้งหลัง
โอ้ย มันคืออึงบืนกับปีน รับบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมอันเป็นที่รัก สำหรับ